ศีลธรรมของท่านความซื่อสัตย์ของท่านต้องเป็นที่ประจักษ์ท่านต้องพูดคุยกับคนในครอบครัวว่าต้องคืนที่ดินแปลงนี้ให้กับวัดเขาเลยอย่างน้อยกระแสสังคมมันลดลงอย่างน้อยผู้คนยังได้คิดว่าท่านสำนึกผิดสำนึกต่อบาปที่หากินกับที่ดินแปลงนี้มาอย่างยาวนาน ทรัพย์สินที่ท่านชี้แจงส่วนหนึ่งก็เป็นรายได้ที่มาจากวัด แต่มาจากที่ดินของวัดสมควรที่ต้องเป็นของวัดโดยหลักการแล้วทรัพย์สินที่ท่านได้มาหลังจากคดีถึงที่สุดจะเป็นลาภมีคนได้หรือเปล่าก็ให้ศาลตัดสินเพราะว่าท่านได้มาโดยไม่สุจริตแล้วณเวลานั้นนะครับผมก็ไม่อยากจะใช้ถ้อยคำไปต่อว่าอะไรท่านมากเพราะว่าตอนได้มาท่านยังเด็กแล้วตอนท่านเป็นนายกท่านไปเป็นนักการเมืองผมก็ไม่ทราบเหตุผลในครอบครัวของท่านว่ามันมีที่มาที่ไปเป็นอย่างไรนะครับก็ด้วย ทุกอย่างที่กล่าวมานั้นทั้งข้อเท็จจริงและข้อกฎหมายก็ถือได้ว่าการกระทำของท่านนายกเป็นการกระทำที่ขัดกันระหว่างผลประโยชน์ส่วนตัวกับผลประโยชน์ของส่วนรวมไม่ว่าจะเป็นทางตรงหรือทางอ้อมนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องอดีตอยู่ปัจจุบันก็เป็นการมิบังควรที่คนที่เป็นนายกของประเทศไทยจะมีพฤติกรรมแบบนี้ การกระทำแบบนี้ย่อมเป็นที่เสื่อมศรัทธาของประชาชนนะครับเป็นที่เสื่อมเสียเกียรติของบุคคลที่จะเป็นนายกรัฐมนตรีเป็นการกระทำที่ฝ่าฝืนต่อรัฐธรรมนูญมาตรา160วงเล็บ4และวงเล็บ5และเป็นบุคคลต้องห้ามตามมาตรา170วงเล็บ4นะครับด้วยเหตุที่ท่านเป็นคนที่ขาดความซื่อสัตย์สุจริตไม่เป็นที่ประจักษ์และการปฏิบัติตัวของนายกในอดีตที่ผ่านมาจนได้รับการโปรดเกล้าให้ดำรงตำแหน่งเป็นนายกรัฐมนตรีก็มีลักษณะเป็นการฝ่าฝืนจริยธรรมอย่างร้ายแรงไม่ปฏิบัติตามมาตรฐานทางจริยธรรมของตุลาการศาลรัฐธรรมนูญซึ่งได้อนุโลมให้ใช้แก่สสรัฐมนตรีและนักการเมืองด้วยจริงๆแล้วโดยความสัตย์จริงในวันนี้ที่ผมอภิปรายนะครับพี่น้องทางบ้านของผมคือพื้นที่ที่ผมเป็นสสคือจังหวัดนครศรีธรรมราช พี่น้องเหล่านั้นล้วนให้ผมอภิปรายในเรื่องยาเสพติดเพราะว่าช่วงนี้ยาเสพติดระบาดหนักทั้งจังหวัดนครศรีธรรมราชและประเทศไทยแต่ผมก็บอกพี่น้องทุกท่านว่าเรื่องนี้มันสำคัญกว่าไม่ใช่ยาเสพติดไม่สำคัญแต่เรื่องนี้ที่สำคัญกว่าเพราะว่าการที่เราจะมีนายกเป็นคนที่มีพฤติกรรมแบบนี้ปัญหาทุกอย่างของชาติจะไม่ได้รับการแก้ไข เพราะว่านายกเป็นคนที่ขาดไร้ซึ่งจริยธรรมขาดไร้ซึ่งความซื่อสัตย์ดังนั้นหากท่านมีช่องอื่นช่องทางอื่นที่จะไปทำหากินได้ท่านอาจจะทำอีกดังนั้นขออนุญาตตัดตอนเรื่องนี้ให้จบที่นายกก่อนให้เมืองไทยเปลี่ยนนายกก่อนเปลี่ยนรัฐบาลก่อนแล้วเรื่องยาเสพติดผมเชื่อว่าทุกอย่างจะคืบหน้าไปมากกว่านี้